ครั้งแรกกับการแข่งขันในประเทศไทย ที่รวมเอาทุกความมัน ความเร้าใจ และความท้าทายทุกอุปสรรค กับการแข่งขัน คูโบต้าพันธุ์แกร่ง
กระโดดไปชูตัก จุด นาริเอาแล้ว
ศึกชิงความแกร่งของนักแข่งสายพันธุ์ดุกว่า 1,500 ชีวิตที่ควบทะยานแทรกเตอร์คูโบต้าพันธุ์แกร่ง ทั้งรุ่น L Series และ M Series ผ่านทุกด่านทดสอบเข้าเส้นชัยในรอบคัดเลือก 48 สนามทั่วทุกสารทิศมาสู่การพิชิตชัยในรอบชิงชนะเลิศ และพบกับกิจกรรมฟาร์มทัวร์ นวัตกรรมการเกษตร และร้านอาหารชื่อดังภายในงาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแห่งชัยชนะ ในการแข่งขันครั้งแรกในประเทศไทย เข้าร่วมเชียร์ฟรี คูโบต้าพันธุ์แกร่ง รอบชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน ณ คูโบต้าฟาร์ม จังหวัดชลบุรี
เข้าเส้นชัย